ที่เรียกว่าไข้จับสั่นนะคะ เพราะว่าไข้นี้เมื่อคนไข้เป็นแล้วนะคะ คนไข้จะมีอาการไข้สูงมาก ตัวร้อนจัด แต่เขาจะรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยหนาวหนาวอยู่ข้างใน หนาวจนตัวสั่นเลยค่ะ ตัวสั่นกึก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 แล้วก็จะมีปวดตามตัว ปวดในกระดูก แล้วก็มือเท้าเย็น แล้วก็เมื่อไข้นี้ค่ะจวนจะส่างหรือว่ากำลังจะหายเนี่ยมันลักษณะการจับคือจับวันเว้นวัน ในการจับแต่ละครั้งเนี่ยพอไข้ทำท่าจะส่างจะหายเนี่ยจะมีเหงื่อออก แล้วก็ไข้ลดลง มือเท้าจะอุ่นขึ้น จะหิวน้ำแล้วก็จะปวดปัสสาวะนะคะ แล้วก็เมื่อไข้ส่างเลยจริงๆเนี่ยก็สามารถลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นเดินไปไหนมาไหนได้ตามปกติ แต่พอถึงวันรุ่งขึ้นก็จะจับไข้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกวัน หรือบางครั้งก็จะวันเว้นวัน วันเว้น2วันก็มีนะคะ ไข้จับสั่นหรือว่าไข้มาลาเรียหรือไข้ป่าเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นนานๆนะคะ คนไข้เนี่ยจะหน้าซีด เบื่ออาหาร ลิ้นเป็นฝ้า เป็นละอองขาว ถ้าแก้ไม่หาย ตำราว่านะคะ รักษาไม่หายเนี่ยจะกลายเป็นไข้ป้าง แล้วก็ไข้ป้างคืออะไรอีก ไข้ป้างก็คือไข้เรื้อรังที่เกิดจากไข้จับสั่นหรือไข้ป่าหรือไข้มาลาเรียที่รักษาไม่หายเนี่ยค่ะ จะมีอาการคล้ายๆกันเลย แต่ว่าจะหนาวน้อยกว่า ไม่ถึงขั้นกับหนาวสะท้านเหมือนไข้จับสั่น แล้วก็คนไข้จะมีลักษณะที่เป็นเรื้อรังของไข้นี้ก็คือจะมีพุงโตออกมา จะเกิดจากการที่ว่าเป็นม้ามย้อยขึ้นมาในลักษณะที่เป็นไข้เรื้อรังนะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษเรียกไข้ป้างว่า chronic malaria นะคะ